ช่วยแบ่งเบาภารกิจของพ่อ และก็ดำรงอย่างท่านก็ไม่สมควรและท่าน แม้ท่านล่วงลับไปแล้วก็
บุญอุทิศไปให้ท่าน อันนี้หน้าที่ของลูก แต่ว่าวันนี้คันพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เฮ็ดจังได ในมงคลสูตรเลี้ยงกายด้วยเลี้ยงใจด้วย จังที่สมบูรณ์เด้ คันเลี้ยงแต่กายพ่อกับแม่นี่บ่สมบูรณ์บัดนั้นเพิ่นตายแล้วเฮาก็บ่ได้ไปนำเพิ่น เห็นบ่ บ่ได้ไปซอยเพิ่นได้บัดนี้ คันพ่อแม่ทำบาปเลี้ยงลูกแม่นบ่ล่ะพ่อผู้ใหญ่ บางเทื่อก็ต้องฆ่าป่าได้แม่นบ่ เห็นบ่ แล้วพ่อแม่ก็ลงนรก จังซี่นะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรพ่อแม่จึงจะได้บุญหน้าที่ลูก เด้อ ให้ทานก็ดีพ่อแม่ให้ได้ให้ท่านมีศีล แล้วก็ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พ่อแม่นั่น จังซี่นะ อันเลี้ยงเพิ่นพ่อแม่มีศรัทธาอยู่แล้วเฮาบ่ยาก แล้วก็ให้พ่อแม่ได้มีศีลมีทาน ได้บริจาค แล้วก็มีสติมีปัญญาเข้าใจในชีวิตเข้าใจในกฎแห่งกรรม เวลาเพิ่นเจ็บป่วยมาเพิ่นบ่เป็นทุกข์บ่แม่นอันอื่นดอกล่ะอันโตปัญญานั่น คันพ่อแม่บ่มีปัญญาไปรับป่วยมาหน้ายุ่งอยู่เนาะ เห็นบ่ เราเคยเห็นนั่นแหละเครียด จมให้ผู้นั้นจมให้ผู้นี้ เฒ่ามาแสดงแห่งจม จะลูกหลานบ่เข้าใจก็เลยโอ้ยบ่อยากอยู่นำเรา จังซี่นะ เห็นบ่แต่คันพ่อแม่มีปัญญาแล้วแม้ป่วยท่านก็ใจสบาย เห็นบ่ บ่ได้เดือดร้อนไหน คนละเรื่องกันกายไม่ใช่ใจใจไม่ใช่กาย ความทุกข์ไม่ใช่จิตความจิตจิตไม่ใช่ความทุกข์ จังซี่นะ เพิ่นเราอยู่สำบายคันป่วยมาเออแล้วแต่มึงดูแลเต็มที่เนาะ ดูแลแล้วหายก็หายบ่หายก็แล้วแต่มึงสิตาย คันเพิ่นมีบุญ เพิ่นเป็นเท่านั้น เห็นบ่เพราะนั้นพระเจ้าก็เลยว่าบำรุงกายด้วยบำรุงใจด้วยเด้อล่ะเด้อเอาสามีซะก่อนเนาะล่ะเนาะ สาธุสาธุ พยาบาลเนี่ย ดูแลโรคใจนำได้ล่ะเอ้ยขนาดบูดนี่โรคใจได้ล่ะ เคยหน้าบูดบ่แล้ว ฮะ เคยอยู่ ว้ายแสดงว่า โรคกายบ่หลายโรคใจหลาย นี่เว้าสรุปเด้อล่ะเด้ออย่าหน้าบูดอย่าหน้าบึ้งอย่าหน้าแข็งอย่าหน้างออย่าเครียดในคนอย่าสร้างคนล่ะ อย่าปล่อยคนอย่าด่าคนอย่าตัวคนอย่าส่อเสียดคนล่ะ อย่าเป็นทุกข์กับใครในโลกล่ะ อันนี้หลักธรรมอีหลีนะ เพราะอย่างทุกชีวิตเกิดมามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นประพันธ์และมีกรรมเป็นที่พึ่ง เขาเฮ็ดดีเฮาก็สาธุถ้าเขาเฮ็ดบ่ดีก็แล้วแต่เธอ ไปวุ่นวายนะเขาเฮ็ดดีหยัง บัดเฮาตายมันยังบ่ไปนำเฮาไม่เงือหัวมันอีหยังกระดอกกระเดือปานนั้นอีหลีเด้ เฮาบอกดีๆล่ะพอล่ะว่าม่วนๆดีๆนี่เขาสิเฮ็ดนำก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็สร้างแล้วแต่เขา บ่ต้องเป็นทุกข์นำเขาบัดตายเขาก็ตายเองเขาคันเขามีบาปเขาลงนรกเป็นสุรกายเรื่องของเขา จังซี่นะ เด้อจังว่าหลวงตาเว้าอยู่ประจำจะหน้าบูดเด้อว่า เนาะบูดมันบ่งามบ่แม่นอื่นๆดอกเฮ็ดให้คนอื่นผู้อื่นซังเฮาซื่อๆจังซี่นะ ด่าเขา มันก็แม่นอยู่ดอกอันเฮาเครียดนั่น เฮาสูนนั่นแต่ว่าเขาซังเฮา บ่แม่นแนวดีเด้ แล้วเขาเว้าเว้าเพื่อนเฮาฮอดมื้อตายเพิ่นบางคน คือหลวงตานี่แต่กี้มันหายเน้น ด่าพาด่าเน้นหลายอยู่บ่ชะเน่งนะ ผู้เมื่อนี่ลูกศิษย์ลูกหารุ่นหันมานะผู้เมื่อบ่คือเก่านะขนาดแต่ก่อนด่าเก่งเนาะเพิ่นยังว่าอยู่แหมบ่เว้าเพื่อนเสยอยู่ เออเออเออว่าแต่หลวงตาว่าแม่นแม่นล่ะว่าซั่นนะ จังซี่นะอยากได้อยากให้เขาดีหั่นแหล้ว เออบ่บ่แม่นแนวอื่นอยากให้เขาดีแต่ว่าเฮาเพิ่นศูนย์มันเลยผิด คันบอกบ่ฟังก็หือโลดแล้วยามแขวใส่เขาแม่ เนาะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่เห็นจังซั่นบัดนี้หลวงตาไปปฏิบัตินำหลวงพ่อใหญ่ปีสองเก้าแล้ว